MOCOWIZ.com สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าของทางเว็บไซต์ MOCOWIZ.com นะครับ ก็วันนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นสินค้าเครื่องบดหมูนะครับ เครื่องบดหมู Meat Grinder MG214 นะครับตัวนี้จะเป็นแบบมือหมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องดูสินค้าภายในกันนะครับ มีกรวย มีตัวหลักของเครื่องนะครับ ตัวบดหมู นี่จะเป็นสแตนเลสนะครับ วัสดุสแตนเลสจะไม่เข้าสนิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ที่หมุน เดี๋ยวผมประกอบให้ดูสักครู่ครับ นี่ก็เป็น ตัวล็อก ด้ามหมุนนะครับ ภายในกล่องมีมาแค่นี้ครับ แล้วก็ คู่มือ การประกอบการใช้งานธรรมดาครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็มองดูก็รู้นะครับว่ามันใช้งานแล้วก็มัน ประกอบยังไง Common Sense ครับ ง่ายๆเลย จะมีแผงรังผึ้งครับมาให้1ชิ้น ก็ใบมีด ด้านในนะครับ จะมีล็อกมีเดือยตรงนี้ล็อกนะครับ การประกอบไม่ยากครับ เอาด้ามหมุนเนี่ย ใส่ไป นะครับ ใส่ไปตรงเครื่อง นะแบบนี้ แล้วก็เนี่ย ที่ล็อกนะครับ สกรูล็อก เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ มันก็หลักการทำงานเดียวกันกับเครื่องบดหมูไฟฟ้าทุกเครื่องทั่วไปนะครับ เพียงแค่ว่าเราใช้มือหมุน ใช้มือหมุนแค่นั้นเอง ด้วยวงสวิงของแกนแขนหมุนมันเนี่ย มันก็จะช่วยทุ่นแรงเราได้มากเลยทีเดียว นะครับ ส่วนกระบอกพลาสติกเนี่ยคืออะไรหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ทราบก็ มันก็คือเครื่องเวลาเขายัดไส้กรอกนะครับ เนี่ยไอ้กรวยพวกเนี้ยนะยัดไส้กรอกเขาต่อใส่เครื่องแบบนี้ นะแล้วก็เอาปลายของ ไส้กรอกใส่ตรงนี้ แล้วก็ พวกวัตถุดิบหมูไก่อะไรพวกนี้ก็จะเข้าไปในไส้กรอกออกมานะครับ การประกอบ นะครับ การประกอบก็ง่ายๆครับ ใส่ไปตรงนี้ ใส่ไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครอบ นะครับหมุนปิด เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เลยครับง่ายๆเลย ใช้งานก็หมุน มาอย่างนี้ ครับ เวลา เอาออกก็หมุนนี่ออก เรียบร้อย ก็เวลาใช้งานเห็นตรงด้านล่างตรงฐานนี้ไหมครับเขาจะใช้ในการหนีบ ใช้เป็นตัวหนีบกับฐานโต๊ะฐาน แท่นต่างๆอะไรก็แล้วแต่สะดวก นะครับ เนี่ยก็จะหนีบแล้วก็หมุนหนีบเข้าไป เดี๋ยวผมทดสอบลองที่ขอบโต๊ะให้ดูนะครับ เอาใส่เข้าไปอย่างนี้ หมุนให้สกรูออกมาได้ระยะที่โต๊ะความหนาของโต๊ะ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายแล้วก็หมุนสกรูล็อก ให้นะเสร็จแล้วง่ายๆนะครับ สนใจสินค้าก็เชิญเข้าไปเลือกรับชม เพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ MOCOWIZ.com นะครับหรือตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเราก็มี เครื่องบดหมู หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็เป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือก ดูชมกันได้มากมายนะครับก็อย่าลืมแวะกันเข้าไปชมนะครับสินค้าของเราได้นะครับ ก็วันนี้สำหรับการรีวิวเครื่องบดหมูรุ่นนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับกลับมาพบกันในวิดีโอต่อไปว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนกันอีกนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ